ท็อป ดารณีนุชบุกเยี่ยมรุ่นพี่ ตุ๊กญาณี ถึงบ้านคลิปนั่งทำแผลให้ทำเอาหลายคนซึ้งใจ ท็อป ดารณีนุชบอกเล่าเรื่องราวนั่งทำแผลให้ตุ๊กญาณีถึงที่บ้านคลิปอบอุ่นมิตรภาพน่ารักของคนวงการบันเทิง เป็นมิตรภาพที่น่ารักของคนวงการบันเทิงกับคลิปที่หลายคนดูแล้วสัมผัสได้ถึงความรักความหวังดีและความอบอุ่นเมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่ท็อป ดารณีนุชเดินทางไปเยี่ยมนักแสดงและพิธีกรรุ่นพี่อย่างตุ๊กญาณีถึงที่บ้านนอและได้เห็นว่าพี่สาวเป็นแผลที่หัวเข่าและยังไม่ได้ทำแผลใดๆเจ้าตัวจึงนั่งลอกสะเก็ดแผลให้อย่างทนุถนอม โดยในอินสตาแกรมของท็อป ดารณีนุชได้บอกเรื่องราวไว้ว่าน้องคิดถึงก็เลยแวะไปหา พบว่าคุณพี่มีแผลหกล้มเป็นแผลสิบวันแล้วแต่ข้างบนลักษณะแผลแข็งดูเหมือนแผลปิดแต่ข้างขอบขอบแผลยังอักเสบเป็นวงแล้วเธอก็เจ็บแผลด้วย นางพยาบาลจำเป็นจำจะต้องจัดการหลอกส่วนที่แข็งของแผลข้างบนออกโดยการใช้น้ำเกลือชุบผ้าก๊อซโปให้ชุ่มฉ่ำใช้เวลารอด้วยการร้องเพลงไปประมาณ สามถึงสี่ เพลงแล้วค่อยแอบลอกออกตอนแกเผลอลอกไปลอกไปจนเจอผิวที่เป็นแผลข้างล่าง ซึ่งก็ใกล้จะสมานกันแล้ว แต่ก็ยังไม่สนิทดีคุณพี่เธอช่างระแวง กว่าจะใส่ยาถึงส่วนแผลข้างล่างให้คุณพี่ได้ล่อหลอกกันอยู่นานอย่างกับหลอกลูกเอ็นดูถึงจะกลัวแต่ก็กลัวหัวร่อหัวร่ากันไม่ได้หยุด หลายคนเห็นภาพแล้วต่างซาบซึ้งใจในความมีน้ำใจของรุ่นน้องที่มีต่อรุ่นพี่เสมือนคนในครอบครัว